และสาวิตรีบอกกับทุกคนทุกครั้งว่า ในคดีหย่าคดีนี้ในเหตุการณ์การหย่าอะไรครั้งนี้สาวิตรีพร้อมน้อมรับคำสั่งศาลไม่ว่าจะคดีไหนนะเราพร้อมน้อมรับคำสั่งศาล สิ่งที่สาวิตรีร้องขอให้ศาลฟ้องศาลคดีหย่าสาวิตรีฟ้องหย่า สาวิตรียืนยันเสมอว่าร้องขอให้ศาลแบ่งทรัพย์สินหนี้สินเพื่อความชัดเจนและ ต้องการอิสรภาพ นะ ต่อให้มีการแย้งฟ้องแบบนี้ออกมาสุดท้ายแล้วเราก็สู้กันในศาลอนามัยและสาวิตรีจะเป็นคนที่นั่งในคอกพยานตอบคำถามทนายทั้งสองฝั่ง น้องแก้วสวัสดีค่ะ อนามัยและสาวิตรีต้องนั่งที่คอกพยานตอบคำถามของทนายทั้งสองฝั่ง อนามัยก็ต้องตอบคำถามของทนายสาวิตรีเหมือนกันสาวิตรีก็ต้องตอบคำถามของทนายของอนามัยเหมือนกัน ซึ่งสาวิตรี รู้ว่าลิมิตของตัวเอง เท่าไหร่ รู้ว่าเราตอบคำถามอะไรได้บ้างเมื่อมีแย้งฟ้องมาแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องตอบคำถามอะไร ซึ่งมันเป็นคำถามที่เราเตรียมไว้อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ที่มันเป็นความจริง อยู่แล้ว
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
เอาเป็นเล่ายาวๆเลยนะพี่มาโนดเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณค่ะ เราไปมองตรงนั้นดีๆไปมองตรงนั้นดีๆอย่างเมื่อวานที่ มีแย้งฟ้องมานะ อารมณ์แรกคืออะไรเรารู้ตัวเราดีว่าอารมณ์แรกคืออะไร วางไว้ก่อน นะวางไว้ก่อน พออารมณ์เย็นขึ้น เราบอกตัวเราแล้วว่าเออเราพร้อมจะรับรู้มันแล้ว ก็ไปศึกษาตั้งสติแล้วศึกษา ถ้าเป็นเรื่องอื่นเป็นคดีหมิ่นเราไม่ศึกษาก็ได้ไม่สนใจเลยถ้ามีคนด่าเราพี่สรายุทธสวัสดีค่ะ ถ้าเป็นคดีหมิ่นแม่สาบอกเลยอะไรที่มีผลกระทบทางลบต่อจิตใจแม่สาจะไม่ศึกษาเลยทิ้งไม่สนใจไม่มองไม่หันไม่มอง นะการแก้ปัญหาของแม่สาก็คือทิ้งไปเลย ถ้ามีคนด่าเราแล้วเรารู้สึกว่าเราโกรธ ไม่ต้องสนใจเลยค่ะทิ้งไม่หันไม่ดูไม่มองไม่สนใจไม่ต้องฟังไม่ต้องดูนะ มีประโยชน์กับชีวิตไหมที่เราจะไปศึกษา ไม่มีเราห้ามใครด่าเราแล้วไหมได้ไหมไม่ได้ ถ้าเรารับไม่ได้ทิ้ง แต่อันเนี้ย อันนี้คือมันจำเป็นที่เราจะต้องไปศึกษาจะต้องไปใส่ใจ นะ พอใจเราเย็นขึ้นแล้วใจเราเย็นลงแล้วนะศึกษามัน ศึกษามัน ทำความเข้าใจกับมัน นะ ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ และแม่สา ดูฟ้องแย้งฟ้องอย่างถ่องแท้แล้วไม่ได้มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่เขาแย้งฟ้อง พี่กะทิหวัดดีค่ะ บาเนต้าหวัดดีค่ะเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่โปร่งใสตามตามที่เขาแย้งฟ้องเรานะ และสาวิตรีบอกกับทุกคนทุกครั้งว่า ในคดีหย่าคดีนี้ในเหตุการณ์การหย่าอะไรครั้งนี้สาวิตรีพร้อมน้อมรับคำสั่งศาลไม่ว่าจะคดีไหนนะเราพร้อมน้อมรับคำสั่งศาล สิ่งที่สาวิตรีร้องขอให้ศาลฟ้องศาลคดีหย่าสาวิตรีฟ้องหย่า สาวิตรียืนยันเสมอว่าร้องขอให้ศาลแบ่งทรัพย์สินหนี้สินเพื่อความชัดเจนและ ต้องการอิสรภาพนะ ต่อให้มีการแย้งฟ้องแบบนี้ออกมาสุดท้ายแล้วเราก็สู้กันในศาลอนามัยและสาวิตรีจะเป็นคนที่นั่งในคอกพยานตอบคำถามทนายทั้งสองฝั่ง น้องแก้วสวัสดีค่ะ อนามัยและสาวิตรีต้องนั่งที่คอกพยานตอบคำถามของทนายทั้งสองฝั่ง อนามัยก็ต้องตอบคำถามของทนายสาวิตรีเหมือนกันสาวิตรีก็ต้องตอบคำถามของทนายของอนามัยเหมือนกัน ซึ่งสาวิตรี รู้ว่าลิมิตของตัวเอง เท่าไหร่ รู้ว่าเราตอบคำถามอะไรได้บ้างเมื่อมีแย้งฟ้องมาแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องตอบคำถามอะไร ซึ่งมันเป็นคำถามที่เราเตรียมไว้อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ที่มันเป็นความจริง อยู่แล้ว อ่านแย้งฟ้องดีๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือจากการฟ้องหย่าของเราเลยเราอ่านแย้งฟ้องแล้วไม่มีอะไรที่เหนือกว่าการที่เราไปยื่นฟ้องหย่าเลย สิ่งที่เราตั้งไว้เสมอก็คือ ขอให้ศาลเป็นผู้ตัดสินพิจารณาสาวิตรีไม่ได้ฟ้องเพื่อที่จะยื้อแย่งทรัพย์สินเอามาเป็นของตัวเองนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งวันที่ศาลตัดสินแล้วเห็นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ว่าจะน้องแสมสวัสดีค่ะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สิน ถ้าศาลเห็นว่าถ้าศาลมีความเห็นว่าเออมันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้สาวิตรีพร้อมที่จะเคารพศาล นะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ แย้งฟ้องนี้จะทำให้ลูกได้เห็นบางสิ่งบางอย่างความชัดเจนในตัวของพ่อเขา นะ แม่สาบอกลูกเสมอว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะลูก ไม่ว่าเราจะมีบ้านนี้หรือเปล่าไม่ว่าเราจะมีรถคันนี้หรือเปล่า สิ่งที่เราต้องทำคือเริ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่จะมีเขาหรือไม่มีเขาเราก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตใหม่จะมีบ้านหลังนี้หรือไม่มีจะมีรถหรือไม่มีไม่เป็นไร นะ เราไม่ได้เริ่มต้น จากพื้นดิน จากคนที่เป็นเด็ก อายุยี่สิบกว่าๆเหมือนตอนแรกแล้วนะ สาวิตรีจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเก็บประสบการณ์ทั้งหมดมาสี่สิบกว่าปีเราจะมาเริ่มต้นตอนอายุสี่สิบสามก็ไม่เป็นไร ปาเนต้าขอบคุณค่ะ เราจะเริ่มต้นใหม่ตอนอายุสี่สิบสามก็ไม่เป็นไร สาวิตรีที่เริ่มต้นชีวิตกับผู้ชายคนหนึ่งตอนอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตอนนั้นสาวิตรีมีอะไร ประสบการณ์สาวิตรีกี่ปีแค่ยี่สิบกว่าปีตอนนี้ประสบการณ์ของสาวิตรีสี่สิบกว่าปี นะการเริ่มต้นครั้งใหม่ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนตอนที่เริ่มต้นตอนยี่สิบกว่า เราผ่านประสบการณ์เราผ่านอะไรอะไรมาเยอะ เครดิตทางสังคมเรามี นะ มั่นใจในตัวเองว่าเราทำได้เราทำไหวและมันจะดีกว่าเดิม ตรงนี้ต่างหาก ที่ทำให้สาวิตรีไม่แคร์เลยว่าต่อให้ศาลตัดสินอะไรมายังไง เราก็น้อมรับ คุณเรียกร้องอะไรมันมีผลต่อจิตใจลูก นะ แต่จะมาทำให้สาวิตรีเสียน้ำใจหรือว่าจะล้มจะตายไปไม่มีที่ยืนไม่ได้หรอกค่ะสาวิตรีมีความมั่นใจในตัวเอง วัยสี่สิบสามที่จะถึงนี้ของสาวิตรีนะพี่โจขอบคุณค่ะ อายุสาวิตรีจะถึงสี่สิบสามในอีกเดือนหน้านี้แล้ว ประสบการณ์สี่สิบสามปีเต็ม ย่อมมากกว่าประสบการณ์ตอนอายุยี่สิบสี่ปีที่ตัดสินใจ เริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับใครคนหนึ่ง นะ ตอนนั้นสาวิตรียังเด็กยังอ่อนประสบการณ์ กว่าจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวมาได้ล้มลุกคลุกคลานสารพัดสารเพแต่ตอนนี้สาวิตรีมีประสบการณ์เต็มอกเต็มเต็มอยู่ในหัวนะรู้ว่าจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงรู้ว่าจะต้องทำยังไงชีวิตเรามีแค่นี้มันต้องทำยังไงต่อพี่โบสวัสดีค่ะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะคะน้องแซนสวัสดีค่ะ นะ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงสาวิตรีเป็นห่วงได้ขอบคุณมากๆส่งกำลังใจมาได้ขอบคุณมากๆสาวิตรีไม่ได้เริ่มต้น ด้วยเอ่อ เหมือนตอนที่อายุยี่สิบกว่า เป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้สาวิตรีเป็นผู้ใหญ่พี่กะทิ เก็บประสบการณ์มามากมายรู้จักผู้คนมากมาย ความรู้ความสามารถสาวิตรีมีมากกว่าตอนอายุยี่สิบกว่า นะ เรารู้ว่าอันไหนเล็กอันไหนใหญ่ปัญหาอันไหนเล็กปัญหาอันไหนใหญ่ เรารู้ว่าจะแก้ไขมันยังไง เรารู้ว่าจะเริ่มต้นตรงนี้ตรงนั้นยังไงประสบการณ์มันเยอะนะเครดิตทางสังคมเครดิตทางการเงิน สาวิตรีพอมีค่ะ เชื่อมั่นกับตัวเองว่าจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดี และมันจะดีกว่าตอนที่แม่สาเริ่มต้นตอนอายุยี่สิบกว่า ตอนนั้นไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรเลยทดลองการใช้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลาน เราจำตอนเด็กๆได้ไหมแค่เราอยากกินขนมถุงละห้าบาทในร้านค้าแล้วแม่ไม่ให้ตังค์เราร้องไหมคะ ร้องงอแง ตอนนี้ร้องไหมถ้าเราอยากกินขนมในร้านค้าห้าบาทเราไม่มีตังค์พ่อแม่ไม่ให้เงินเราร้องไหมไม่ร้อง นั่นเพราะอะไรเพราะเราโตขึ้นเรารู้ว่าการแค่กินขนมถุงละห้าบาทมันไม่ใช่ปัญหาชีวิตของเราที่ต้องไปดิ้นล้มดิ้นตายต้องไปชักดิ้นชักงอ นะ เรารู้ว่าอันไหนคือเรื่องเล็กอันไหนคือเรื่องใหญ่ ตอนเด็กๆเนี่ยเราอดข้าวมื้อหนึ่งเราก็ยังงอแงเลยเราเหมือนจะเป็นจะตายแต่ตอนโตเราอดข้าวสองมื้อสามมื้อเราไม่ตายเรารู้ว่าเราไม่ตายหรอก นะเราอดข้าวทั้งวันเราไม่ได้กินข้าวทั้งวันเราโตแล้วเรารู้ว่าไม่ได้กินข้าวทั้งวันเราไม่ตายหรอกแต่ตอนเด็กนี่หิวก็คือชักดิ้นชักงอเลย เรากลัวตายไงคะเรากลัวหิวเราหิวเราอยาก เราเลยชักดิ้นชักงอตอนนั้นเรายังเด็กแต่ตอนนี้สาวิตรีโตแล้วรู้ว่าไม่กินข้าวสามเวลาหนึ่งวันเต็มไม่ตาย รู้ว่าหิวน้ำไม่ตาย นะแต่พฤติกรรมการกระทำของคุณมีผลต่อจิตใจลูกแค่นั้นเอง นะทำให้ลูกรู้ว่า พ่อ ทำแบบนี้เพื่ออะไร นั่นแหละค่ะ แต่บอกเลยว่าต่อให้ไม่มีเธอต่อให้ไม่มีบ้านหลังนี้ต่อให้ไม่มีรถคันนี้สาวิตรียืนได้ค่ะ จะไม่ยอมล้มกิ้งเกือกดินเพื่อให้คุณได้สมน้ำหน้าอย่างแน่นอน นะสาวิตรีมีสมองมีประสบการณ์ ศาลจะตัดสินว่ายังไงสาวิตรีพร้อมน้อมรับจะแบ่งอะไรจะขายอะไรเชิญนะเชิญเลยค่ะเอาให้สาแก่ใจเลย คดีฆาตกรรมก็ผ่านมาแล้วคดีน้องชมพู่ นั่งบนคอกพยานสามวันเต็มเต็มสามวันเหยียดเหยียดสามวันเต็มเต็ม คดีฆาตกรรม สาวิตรีสู้ตรงนั้น ตอบคำถามสามวันเต็ม ผ่านมาแล้ว นี่คดีหย่าแค่จะเลิกกับผัว มันไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัวหรอกค่ะ นะ มันไม่มีอะไรน่ากลัวการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มีอะไรน่ากลัว ขอแค่เรามีสติมีสมาธิมีปัญญา นะขอแค่เรามีปัญญาเราอย่าไปคิดไปมัวพะวงอยู่กับสิ่งที่มันจะต้องเสียไปเราอย่าไปเสียดายสิ่งที่เราสร้างมากับมือ เสียดายทำไม บ้านหลังนี้ใครสร้างรถยนต์ใครหาที่ดินใครหา เราใช่ไหม เราจะหาอีกไม่ได้เหรอ